โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะผมอยู่วันนี้มาต่อกับเกมGreen Hell เลยนะฮะ คือแบบ อันนี้เป็นโหมดแบบว่าในเรื่องของผมนะฮะ ผมบอกเลยนะว่า ซึ่งแบบตัวละครผมไม่ไหวแล้วนะครับผม สภาพร่างกายกับชีวิต โอ้ my god ทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ตัวเองรู้สึกว่าเหมือนจะหลอนด้วย ผมเจอซากสัตว์แล้ว นี่ไง โอเค ตอนนี้ผมก็อาจจะสามารถรักษาตัวเองได้ ผมเชื่อแบบนั้น มีหนอนอยู่ นี่ไง เอาหนอนจะเข้าไป โอ้ เราควรจะมีผ้าพันแผลด้วยแต่ว่า เนื้อทั้งหมดมันเน่าหมดแล้วอ่ะ โอ้ นี่อะไรกันเนี่ย โอเค ตอนนี้ร่างกายเรายังไม่ดีอยู่นะ ตัวก็เป็นพยาธิ โอ้โห หิวก็หิว ผมคิดว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะย่างอาหารกิน ป่ะ เดี๋ยวเราต้องทำแล้ว อันดับแรกผมคิดว่าเราต้องทำเตาก่อนเลย เดี๋ยวไม่เอาอันนี้ นี่อันนี้ เราต้องไปหาที่วางแบบดีๆหน่อยอะหลบฝนหน่อย ไม่งั้นแย่แน่ๆ โอเค โอ้อย่า ต้องการกิ่งไม้อีก โอ้โห บอกเลยว่าต้องใช้ของเยอะมาก โอเค มีขวานอยู่เนาะ มา ตอนนี้คือแบบเรายังพอลุยได้อยู่ไง โอ้ย ชีวิตเนาะ ชีวิต ทำไมมันช่างลำบากยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ โอเค ผมเห็น ถั่วมันหล่นลงมา โอเค ผมรู้ว่าตัวละครเริ่มหิวแล้ว <laughs> อย่างน้อยก็จะเพิ่มอะไรสักอย่างหน่อยดีไหม น้ำก็หมด เพราะว่าสถานะร่างกายผมตอนนี้คือแบบไม่ค่อยดีนะผม มาขอตัดไม้หน่อยแล้วกัน ขอหน่อยนะ เลือดก็ลดลงเรื่อยๆแน่ๆเลย อึ๊บ โอเค อะไรก็เก็บไปก่อน ไม้สั้นไม้ยาวไม้อะไรก็เก็บไปก่อนตอนนี้ โอ้โห เก็บให้หมดอย่าให้เหลือ โอเค ไม่ว่าจะเป็นอันเล็กอันใหญ่อันยาว อันสั้น เอาให้หมด ไม่รู้ใช้กี่อันนะตอนนี้ เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน โอ้โห ผมว่าเยอะแน่ๆ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ที่เท้าผม มีอีกไหมมีอีกไหม นี่อันนี้ เต็มแล้วเหรอ อุ้ย ปิงก่อ โอ้ยเนาะสุขภาพจิตก็จะไม่ดีอยู่แล้ว ปิงยังจะมาเกาะอีก ตรงไหนครับเนี่ย โอเคแผลปิด น่าจะหายมั้ง เยี่ยม ไม่ใช่ปิงเนาะ กระดูกเก็บมาทำไมก็ไม่รู้เนาะ ทิ้งไปเถอะ <laughs> เก็บมาก็เกะกะ มีมะพร้าวไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีแฮะ อุ๊ยชอบสัตว์เหรอปล่อยมัน ผมจำได้ว่าผมเคยเอาหม้อวางไว้แถวๆนี้ดีกว่ามันหายไปไหนไม่รู้ จบเลย มา เห็นแมงป่องปะข้างหน้า แมงป่อง แมงป่องใช่ไหม เอาลูกศรมาเนี่ย ยังขาดไม้อยู่อีก โอ้โหเนี่ยเจอละ ขอนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่เอายาวดิไม่เอายาว ปึ๊บโอเคเก็บไม้หมดนะฮะ ไม้กระดานไม่เอานะฮะ
God, I could use a drink.
โอเคจุดกรในการดื่มน้ำอีก โอ้ยเนี่ยหม้ออ๋อนี่หม้ออยู่นี่ อันนี้มันรองน้ำได้วะเอามาทำอะไรอะเปลือก ไม่รู้แฮะ ตอนนี้ช่างก่อนกันโอ้ยังขาดไม้อันนึงอีกโอ้โหเดี๋ยวเชื่อ อยู่ไหนวะนี่ เอาเนี่ยเก็บมา โอ้ยเลือดกำลังลดนะเนี่ย เอาละได้เวลานั่งปั่นจิ้งหรีด <laughs> ไหน เอามายัดซะ ขอให้ติดเถอะได้โปรด โอ้ยเอาชีวิตรอดแบบนี้ ไม่ดีเลยมีอาก็รออยู่ ทีนี้เราก็มาย่างเนื้อละ อะไรกินได้กินไปก่อนตอนนี้ ต้องหิวน้ำด้วย
Hello? Mia?
คุณอยู่ไหมเนี่ย
You there?
Jake? Oh my god, I'm freaking out here. Why did you go silent? What happened?
ทันติแตกแล้วเนี่ยทำไมคุณเงียบล่ะ
Battery died. I had to charge it, and we can't talk long. Just tell me where you are. I'll find you somehow.
Me, I told you. I'm safe.
อือฮึ
Let's focus on you, okay?
โอเค
Report everything. I'll always be here for you if you need to talk.
โอเค
Okay, will do.
โอเคตาม นั้น
Over and out.
ไม่พูดเยอะ ตอนนี้ไม่พูดเยอะขอกินก่อน เนื้อตัวนี้ เหมือนจะไม่พอกินได้ด้วย โอ้โหยังรักษาระดับร่างกายเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันเป็นเต็นท์แค่เต็นท์นอนเนาะ เดี๋ยวเรามาย่อยใบนี่กัน ต้องการเนื้ออีกเว้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนี
God, I'm thirsty.
ตายป่ะตายป่ะ ไม่ตายเหรอ ไปไหนแล้ววะ ฮัลโหล โอ้โห เสียใจจุง น่าจะเอาไม่ทันเนี่ย เหมือนตัวละครเราหิวน้ำเราต้องการ มะพร้าวอ่ะมะพร้าวไม่มีเลยแถวนี้ โอ้ยชีวิต แต่ก็ไม่เป็นไร ตามนี้เนาะ แย่เหมือนกัน กินไปก่อน <laughs> บรรเทาชีวิตร่างกายไปก่อน เอ๊ะเหมือนมีเสียงเหมือนมีอะไรมาล่อตีน ขอ โอ้ยอัดน้ำสักหน่อยเว้ย เราต้องกินอะไรเข้าไปทักอย่างหนึ่งอะ ต้องหาเห็ดอะ เนื้อกินมา โอเค ก็ได้เยอะอยู่นะบวกเยอะอยู่ เสียงเพลงไม่หยุดเลยแฮะ มาเก็บหม้อมาป่ะ เดี๋ยวขอดูแผนที่หน่อย ผมอยากจะไปตรง เนี้ย A12 เนี่ย A-2 เนี่ยมันอยู่ที่26กับ40เท่าไหร่41โอเค ผมต้องเดินไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมตอนนี้ผมอยู่ที่เท่าไหร่48เนาะ48 16ก็อยู่ประมาณ48 16โอ้โหอยู่ด้านบนนี้เลยเนาะ เราต้องลงไปทาง SE นะครับผม โอเค ลงไปทาง SE นะ ทางนี้เนาะ ตรงไปเรื่อยๆรักษาร่างกายได้แค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวค่อยดูตามทางเอาแล้วกันเนาะ
Thirsty.
อะไรกันครับนี่ นี่ไง ขอแล้วกันตรงนี้ อึ๊บ เก็บมา ดอกนี่ทิ้งไป เอาใบมันมา เก็บไม่ได้อีกโอ้ เปลือกมันใหญ่ไป เก็บมาก่อนโอ้ยใบนี้แมวใบนี้แมว ทีนี้เราก็หาต้นไอ้นี่นะครับผมเพราะว่า เราต้องใช้ ไม่มีนะไม่เจอ แถวนี้มีมะพร้าวไหม ไม่มีแฮะ โอเคต้องตรงไปทางนี้เนาะ SE โอ้โหลุยป่ากันยาวๆครับบอกเลยว่างานนี้ เดินกันรัวๆแต่พวกเห็ดมันอยู่แถวนี้นี่ เนี่ยเห็ด มันน่าจะกินได้โอเคนี่ไงเรียบร้อยนะผมกินไปมันก็แก้พยาธิแก้อะไรได้ ตรงไปทางนี้นะครับ ก็ต้องระวังในส่วนของพวก แมลงพวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันอาจจะทำให้เราเกิดอันตรายได้ โอ้ยอะไรอะ <laughs> ไม่รู้แฮะ ตอนนี้คือแบบผมอยากเล่นในเรื่องอย่างเดียว โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าเจ้างู หือหือ อย่าตลกอย่าตลก เอ๊ะตรงนี้ไปได้อยู่ โอ้ย มีมะพร้าวไหม ไม่มีฮะนี่ไงมะพร้าว เยี่ยมเลย เออเอามาอุ้ยอย่าพึ่งปอกเลย ไม่ได้ไม่ได้ต้องปอกว่ะ ปอกได้ปะ ไม่ได้ฮะ ดื่มเลย ปึ๊บ ดื่มดื่ม แล้วก็ทุบมัน เอาเฮ้ยไม่พัง กินซะ ไม่เอาเปลือกครับไม่เอาเปลือก โอ้ยกะลามะพร้าวไม่เอาไม่เอาจะกินเนื้อจะกินเนื้อ ปึ๊บตอนนี้เราเริ่มโอเคแล้วเอาขวานพัง จบแล้ว อึบ อึบ อึบโอเค ขวานพังแล้วครับผมจังหวะนี้ สภาพร่างกายเป็นไงบ้างโอเคเริ่มโอเคอยู่นะ ยังไงก็ลุยต่อแล้วกัน ระวังพวกงูไว้ด้วยนะฮะ ณ ป่าแห่งนี้ มันมีบางสิ่งบางอย่างรอเราอยู่ บอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่ๆเราก็ต้องรักษาร่างกายเราไว้ไม่ให้เกิดอันตราย ตรงต่อไปเรื่อยๆกินซะ เก็บมา ไปค่อยๆไป อ๋อเราเดินมานี้นะโอ้เนี่ยเสร็จ ขี้เลน แสดงว่าถ้าเดินตรงไปอาจจะเจอพวกเกี่ยวกับ อะไรสักอย่างแน่ๆเลย เดี๋ยวผมอ้าวเฮ้ย แร่อย่างนี้ได้เลยเหรอ เออดีว่ะ ขอละกันนะ ขอละกันนะครับ ไม่เจออะไรฮะตรงนี้ เอ๊ะ ปะ ผมไปดูตรงนั้นก่อนละกันตรง SD อ่ะ โหแถวนี้เป็นทางโล่งงั้นเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่เท่าไหร่ละ44 20 44 20อันนี้เป็นอยู่ที่41 26โอเคต้องตรงไปหน่อยเนาะ ความอยากรู้นะผม ว่ามันมีอะไร เราก็ต้องเรียนรู้ต่อไป ผมยอมรับเลยนะว่าผมเริ่มได้ skill เอาชีวิตรอดโดยการเล่นร่วมกับ เดี๋ยวนะ ขอแล้วกันอันนี้อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอเคเก็บมา ไปต่อครับบอกเลยว่า ป่าแห่งนี้แบบ เห็นแล้วเสียวแทนโอ้แมงมุม โอ้โหต้องยิงแมงมุมไว้ก่อนเลย เราไม่รู้มันเป็นยังไงอ่ะยิงไปก่อน โอ้ยตกใจโอ้โห เดี๋ยวก็จับแร่ให้เข็ดเลยนี่ไงจับแร่ให้เข็ดเลย เป็นไง โอ้ยตอนนี้ตัวเราแบบน่าจะโดนพวกเกี่ยวกับปิงแน่เลย แต่ขอดูหน่อยที่ปิงเกาะใช่ไหม เกาะตรงไหนเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะ โอ้ย โอเคป่ะหลุดไปเลยเจ้าปิงเวน ตอนนี้โอ้ยทำอย่าทำให้ตกใจสิ ตอนนี้เริ่มเช้าแล้วฮะ เริ่มมองเห็นทุกอย่างแล้ว แต่ผมไม่กล้าวิ่งรีบวิ่งนะเพราะอย่าเจองู เฮ้ยอะไรอะแคมป์เหรอวันนึงผมขอกินก่อน โอเคหยิบมา ต้นอะไรอะ อ๋อใบตองผมนึกว่าแคมป์มันเงาเงา เหมือนเราอยู่ข้างบนเลยฮะ มันไปได้ใช่ไหม น่าจะไปได้นะแต่ต้องเดินให้ดีหน่อย ต้องระวังเสือด้วยอ่ะคือแบบ ถ้าเราเจอนี่คือแบบ แย่แน่ๆ มันลงไปได้ปะตรงเนี้ย เดี๋ยวผมขอเดินล้อไปก่อนแล้วกันตรงนี้ ป่ะ ลัดลงไป อึ๊บอึ๊บ โอเคมาได้เนาะ เอาละขอดูหน่อยดิตรงนี้มันเท่าไหร่41 22โอเค41 22แล้วนะครับผม เราอยู่ตรงที่จุดมุ่งหมายเราละ แต่เราต้องไป26มาดูกันว่า26มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ไม่ใช่งั้นต้องขึ้นไปทางนี้41ใช่ไหม ขอดูหน่อยสิ อ้าวเฮ้ยติดแล้ววะติดหิน <laughs> ต้องขอดูก่อนดูนาฬิกาไปด้วย40โอ้ มันมาลดโอ้ยเนี่ยอันนี้ก็ดีนะ เก็บมาเก็บมา ผลไม้พวกผลไม้ป่าดีดีมากๆ40แล้วอ่ะมันต้องการแบบ41 22อะไรวะ <laughs> เสียงอะไรอ่ะอ๋อมูลสัตว์โอ้ เราต้องเดินไปทางทิศ26อ่ะ โอ้ยกล้วยป่าขอกินหน่อยนะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ผมไม่ได้ยิง ผมจะกิน กินให้หมด กินกล้วยกินกล้วยในป่า อ๋อ โอ้โหสมุนไพรชั้นดีเก็บมาก่อน อ๋อเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมือรัวไปหน่อยอ่ะ <laughs> นี่มันป่าไผ่นี่ โอ้เรามาที่ป่าไผ่แล้วฮะ เราต้องไปทาง41นะฮะ ค่อยๆไปแล้วกันตรงนี้ คือผมไม่มีใบสมุนไพรด้วย นะตอนนี้คือแบบ เดินไปไหนก็ไม่รู้เลยฮะ คือบรรยากาศแบบ เรียลไทม์มาก โอเคนี่มันเพิ่มขึ้นนะฮะ มันเพิ่มขึ้น อุ้ยตำแหน่งใหม่ เอาแล้วครับผม
Hey, Mia.
เมีย
I think I found a crashed plane.
ผมเจอเครื่องบินตกแล้วนะ
Really?
จริงเห รอ
How big is it?
ลำใหญ่ ไหม
Oh my god, any corpses inside?
ตายจริง
No, no, don't tell me.
มีศพ คนอยู่นั้นไหม
Is there a flight number? 815? How long ago did it crash?
มันตกมานานแค่ไหนแล้ว
Do you have any idea what happened to it?
รู้ไหมว่า เกิดอะไรขึ้นกับมัน
Jake? Jake?
เจ๊กเจ๊ก
Hang on, hang on. What?
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
Sorry. I was just
โทษทีผม แค่กำลังทำความเข้าใจบาง
taking it all in.
อย่างมันดูค่อนข้างเล็ก
It looks like it was rather small. Just a few seats, but pretty new.
มีแค่ไม่ กี่ที่นั่งแต่ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียว
Doesn't seem like it's been here long.
ดูไม่น่าอยู่ตรงนี้มานาน
But yeah, this wasn't an accident.
เมีย ฉันรู้ว่า มันไม่ใช่อุบัติเหตุมันเหมือนถูกยิงร่วง
It was shot down.
Shit. <sighs> I don't want to repeat myself, but
ฉันไม่อยากพูดซ้ำนะแต่ของละลองละ
please be careful.
ระวังตัวด้วย โอเคนี่มีรอย ยิง
Whoever did it must have already scavenged everything that they could.
มันเป็นรอยยิงจาก พวกกระสุนปืนนะ เอาแล้วไง
The plane! The plane!
เครื่องบินสิ่งแรกที่ ผมเห็นคือ
The first thing that I saw after the accident was a plane.
หลังอุบัติเหตุ คือเครื่องบินมีใครตามหาผ
Is someone searching for me?
มอยู่หรือเปล่า
Maybe I should light a big fire.
ผมคุณก่อไฟใหญ่ๆไหม
Yeah, I don't think so.
ฉันคิดว่าไม่ควร นะ
You know well enough you're on your own.
I wasn't imagining things,
ผมไม่ได้ตาฝาด นะ
I think.
ผมว่า
It was flying low, as if searching for something.
มัน บินต่ำด้วยแหละ เหมือนหาอะไรทักอย่าง อยู่
Or it might have just taken off.
I don't know what you saw, but
ฉันไม่รู้ว่าคุณเห็นอะไร
it would be wonderful if you found an airstrip.
แต่จะดีมากถ้าคุณเจอ ลานเครื่องบิน
We could just fly away.
เราจะบินหนีไป ได้
Yeah, that would be awesome.
ใช่ ถ้าเจอก็เจ๋งเลย
So, where would you want to go?
Europe. I'd go back to Spain.
ยุโรปฉันอยากกลับสเปนละ
You?
แล้วคุณน่ะ ไปยุโรปก็ได้วะ
Yeah,
ใช่
I miss Europe so much.
ผมคิดถึงยุโรปจังโอ้ลิ้นพัน
Echo de menos a mi familia.
เอา
I know, Mia. You'll see him soon, okay? Over and out.
โหเรามาที่ไหนครับเนี่ย ในกล่องไม่มีอะไรเลยเหรอ อาจจะเป็นแค่เศษซากเครื่องบินนะ เอาแล้วครับผมตำแหน่งใหม่แล้วครับผม เรามาดูกันหน่อยว่าตำแหน่งใหม่มันคืออะไรกันนะ
I need to rest.
นี่ครับผม มีรหัสอะไรด้วยก็ไม่รู้นะฮะ โอ้มีเตียงด้วย มีกระป๋องอะไรอย่าง มีเตียงซุงด้วยนะ มันก็แปลกดีนะฮะมีเตียงซุง กาแฟสำเร็จรูปโอ้โหขนม สุดยอดไปเลยฮะ นมกระป๋องก็มี อาหารกระป๋อง กับมะพร้าว ที่เราควรจะกิน โอ้ยเหนื่อย เราควรจะพักผ่อนด้วยซ้ำตอนนี้ ขอดื่มก่อนแล้วกัน เยี่ยม ผมต้องนอนพักผ่อนก่อนละมั้ง ชีวิตจะเป็นไงต่อไปนะเนี่ย พักผ่อนให้หลอดนี้เราแบบขึ้นดีสักหน่อย ไม่งั้นเราเหนื่อยแน่ๆ ปึ๊บโอเค มาขอกินก่อนแล้วกัน แล้วผมเก็บทำไมเนี่ยอ๋อผมน่าจะปอกผมลืมไป แล้วกะลาถ้าอยู่ในตัวดิ ไม่เอา เอาออกมา <laughs> เอาออกมาทำแหละซะ ผมต้องการคราฟขวานวะ เรามีไม้อยู่ใช่ไหมโอ้ไม้เล็กไม่เอาดิ โอ้โหแท่งไม้ไผ่มาทำไมวะเนี่ย มีหินอยู่ปะอันนี้ไม่ใช่ เนี่ย ประดิษฐ์ซะ ปึ๊บ อย่างน้อยเราก็มีอาวุธคนป่าอยู่ได้ฮะเอาไปรับมือกับพวกคนป่าได้ กิน เกะกะจริงไปเราไป เอ๊ คนจะกินมะพร้าวของฟรี เดี๋ยว <laughs> มาปอกซะ อุ้ยมีหินไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวนะผมต้องจัดของละ เอาไปรวมตรงนี้เลย โอ้โหพวกถ่านพวกอะไรมันเยอะมากเลยเนี่ย เราไม่ได้ก่อไฟแบบนี้นะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมทิ้งถ่านไปก่อนแล้วกัน หินพวกนี้มันสามารถทำของได้นะ เราควรจะเก็บมันมา ตอนนี้คือตัวละครเราน่าจะเริ่มหิว โอเคสิ่งที่ผมมามันอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นครับพี่40 24มันยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปนะฮะ เราต้องไปต่อนะครับผม ผมไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนดี มาเราต้องระวังต่อไปนะครับผม เราต้องลงไปทางเนี้ย หวังว่ามันจะเจอสิ่งที่เราต้องการ มันลงไปที่41ละ แต่ที่มัน23มาดิ งั้นผมเดินขึ้นตรงนี้แล้วกัน ผมไม่มั่นใจว่ามันกลับไปทางเดิมหรือเปล่านะ โอ้ยป่าแห่งนี้มันช่าง คาดเดายากซะเหลือเกิน เฮ้ยผมเดินมาตรงนี้เป็นตำแหน่งใหม่ครับเพื่อนๆ อะไรกันครับเนี่ย ขอดูสักหน่อยดิ มันคืออะไรกัน อ้าวปิงเกาะอีก เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยชีวิตเนาะปิง โอ้ยเกาะเต็มแขนเลย โอ้ย ป่ะ ตำแหน่งใหม่ใช่ไหม อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร มันจะพาเราไปทะลุที่ไหนปะเนี่ย จริงด้วยเนี่ย มันเป็นทางที่พาเราไปทะลุที่ไหนสักที่หนึ่ง เอาละครับเพื่อนๆตะขอผมก็ไม่มี แย่แล้ว ผมกำลังมาที่ไหนครับเนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจเลยนะฮะ ผมไม่รู้เลย เก็บหินเป็นก้อนดีกว่า อย่าเผลอขวานพัง อุ้ยมันพาเราขึ้นมาบนเนี้ย แสดงว่าเราต้องลงไปด้านล่างอะดิ เราไม่มีตะขอ ใช่ไหมเนี่ย มันเป็นทางที่พาทะลุมาตรงนี้ได้ด้วย เออดีเหมือนกันแฮะ ผมลงไปผมจะเจ็บขาเปล่าลงไปเลยแล้วกัน อึ๊บ โอเค ไม่เป็นไรมากนะครับผม ชีวิตเนาะช่างลำบากยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน กิ้งกา <laughs> ยิงไม่โดนหรอกนะผมยิงไปงั้นแหละ ผมต้องหาที่อยู่ละจริงๆผมไม่งั้น เราจะอยู่ด้วยความยากลำบากแน่ๆ นี่ผมกำลังกลับมาที่ไหนกันดิ มันเป็นที่ที่คุ้นๆเลย ไม่เป็นไร เรากลับมาพักแคมป์ตรงแถวนี้ก่อนแล้วกัน ผมคิดว่าตรงนี้ก็ไม่น่าจะเร็วเท่าไหร่นะ แต่ที่มันคุ้นๆมาก เหมือนเคยผ่านมาแล้ว มา เดี๋ยวเราสร้างแคมป์สักหน่อยดีกว่า โอ้ยชีวิตมันช่างลำบากจริงๆ การทำที่ save สักที่หนึ่งนี่คือมันลำบากลำบนเหลือเกิน <laughs> โอเค มันรู้สึกว่าจะเป็นที่เก่าๆนะที่ผมเคยผ่านมานะฮะ โอเค ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วมาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกัน